สวัสดีครับ
สวัสดีครับเที่ยงเวลาดีแบบนี้ครับเรามาตามหาเงินแสนกันดีกว่าครับกับรายการอักษรล่าแสน
The Alphabet Thailand แล้ววันนี้ทีมคอมีใครมาครับ
ผมเชิญมาเลยครับคู่สามีภรรยาครับพี่อ้อมและพี่ออมสิน
ทีมขอไข่ดีกว่าครับพี่ชัดและพี่โอปอ ทีมใครที่ถึง 20 คะแนนก่อนนะครับมีโอกาสเข้าสู่รอบล่าแสนนะครับ
ใช่แล้วครับแล้วตอนนี้นะครับผมได้ทำการจับสลากแล้ว
ครับ
ทีมกอไก่มีสิทธิ์เล่นก่อนและบอกเลยว่าทีมกอไก่เป็นทีมที่เก่งกว่า
ครับ อยากเห็นครับอยากเห็นจังเลย
อยากเห็นนะเชิญทีมกอไก่พี่อ้อมครับ พี่อ้อมครับได้เล่นก่อนนะครับเรามี4หมวดให้เลือกนะพี่อ้อมมีสิทธิ์จะเลือกคนแรกเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ
หมวดแรกครับ บทลงโทษ
บอกหน่อยได้ไหม
วอน
หลบร้อนครับ
บทลงโทษละกันค่ะ
บทลงโทษเหรอครับคุ้นเคยกับเรื่องของบทลงโทษใช่ไหมฮะ
ตอนพี่อ้อมเลือก
อาจจะ
พูดคำว่าบทลงโทษพี่ออมสินโฮ
อ่ะเลือกไปแล้วครับบทลงโทษ พี่อ้อมพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ มั่นใจ
กดแล้วกดแล้วกดแล้ว
กดแล้วนะครับ
กดแล้วค่ะกดแล้วค่ะ
ตอบว่า
แจกใบแดงค่ะ เวลาเล่นฟุตบอลนะคะถ้าผิดกติกาผู้ตัดสินก็แจกใบแดง
แต่ถูกหรือเปล่าไม่รู้นะฮะแจกใบแดงเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ แจกใบแดงในกติกาฟุตบอลนี่ก็แน่นอนเหลือง2ใบคือ1ใบแดงโดน
แจกใบแดง
ใช่
แบนออกจากสนามเลย
ค่ะ
คุณอ้อมเคยแจกใบแดงคุณออมสินไหมฮะ
ไม่เคยค่ะส่วนมากจะเป็นคนหนีออกจากบ้านมากกว่า
แจก
หนีไปไกลสุดไปที่ไหน
ห้องเพื่อน ข้างห้อง เพื่อนอยู่ข้างห้อง
ก็คือที่ห้องเรา
ครับ
เวลาแจกใบแดงตัวเองปุ๊บหนีไปห้องข้าง แล้วก็โทรบอกด้วยว่าตัวเองเขาหนีออกมาแล้วนะ
พร้อมสำหรับบทลงโทษต่อไปนะครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วผมขอคำปริศนาครับ ยาวเฟื้อยอักษรมาครับ มั่นใจค่อยกดตอบนะครับ
เอาละ โอ้โห
คุณอ้อม กดแล้วนะครับตอบว่า
เอาไปวัด
เดี๋ยวเวลาหมดนะครับคุณอ้อม
ตอบเร็วเร็วเร็ว
เอาไปวัดละ ทิ้งเหรอคะร้อย
เอา
อะไรฮะตอบ
เอาไปวัด
บทลงโทษฮะลองนึกถึงบทลงโทษว่าจะเป็นอะไรได้บ้าง
เอาไปวัด ละ ทิ้งเหรอคะ
เดี๋ยวนะฮะพี่อ้อมตอนนี้เหมือนพี่ชัดกับพี่โอปอลจะทราบใช่ไหมครับ
น่าจะ
พี่ชัดตอบว่า
เอา เดี๋ยวกันนี้เอาไปวัดสัก100
เอาไปวัดซะ100มันลงโทษเรื่องอะไรครับพี่ เฮ้ยคุณอาร์ต
แบบวิดพื้นไง
นี่คือบทลงโทษของคุณ
ฮะ
เอาไปวัดซะ100
วัดพื้น
เอาไปวัดพื้น
วัดพื้น
อันนั้นเขาเรียกวิดพื้นมาฮะ
พอวิทย์เหรอ
ยึด
คุณสามีรู้ไหมครับพี่ออมสิน
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
บทลงโทษฮะเวลาถ้าเกิดสมมติว่าอย่างอันนี้ข้อนี้คุณเจมส์เนี่ยทราบดีเมื่อก่อนคุณเจมส์ได้ปกติวันละเท่าไหร่ฮะ
ก็คิด
600ครับ
600นะครับ
ครับผม
แล้ววันนี้ตอนนี้คุณโดน
เอาอ๋อ
รู้แล้ว
รู้แล้ว
จับว่ามีกิ๊กได้เรียบร้อยเหลือวันละเท่าไหร่ฮะ
กูไม่มีกิ๊ก
ไม่เอาสิพอเราเขาจับได้แล้วเนี่ยเหลือวันละเท่าไหร่แต่คุณผู้ชมได้รู้
อ๋อ
เหลือวันละ100เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบนี้คือคำตอบว่าเอาไปวันละ 100ไม่มีเหรอเวลาเราโมโหกันลงโทษกันไม่มีการหักเงินเดือนหักเงินประจำวันเหรอครับ
ไปวันละหนึ่ง
ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เลย
100ก็ไม่ได้ครับ
100ก็ไม่ได้
โอเคนี่คือบทลงโทษข้อที่2นะครับเอาไปวันละ100ข้อนี้ตอบไม่ถูกไม่ได้คะแนนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เหลืออีก1ข้อและก็
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
เวลาอีก14วินาทีนะครับคุณอ้อม
ค่ะ
ตอบนะครับ
พร้อมค่ะ
บทลงโทษที่3ครับผมขอคำปริศนาฮะ อักษรมาครับ
ให้เวลาหมดไปเลยนะครับให้เวลาหมดไปเลยมีโอกาสในการตอบครับ
วิ่งรอบสนาม
ชีวิตเรานี่
พี่ออมสินเหมือนจะรู้นะฮะเดี๋ยวเวลาหมดครับพี่ออม
พูดมาพูดมาพูดมา
วิ่ง รอบสนามสโมสร
เดี๋ยวเวลาหมดนะเอาคำอื่นไหมมีไหมมีอีกไหม
คำแรกก็ ไอ้วิ่งรอบสนามอะ ถูกแล้ว
ใช่
บทลงโทษเนี่ย เวลาเราเรียนหนังสือ เรียนยุวกาชาดหรือว่าเรียนเนตรนารีอะ
ค่ะ
เวลาเราโดนทำโทษเนี่ยเขาให้เราวิ่งรอบสโมสรเลยครับ
นั่นคือรอบนอกเลยนะเริ่มไปรอบเอางี้ข้อนี้ผมไม่เฉลยดีกว่าข้อนี้ผมไม่เฉลยมานี่คุณออมสินมานี่ เฉลยให้ภรรยาฟังหน่อยว่าข้อนี้คืออะไร
วิ่งรอบสนาม3 รอบจ้ะ วิ่งวิ่งเดี๋ยวนี้เลย
งั้นแสดงว่าเป็นคู่รักที่ดูแลกันมากเพราะภรรยาไม่
ครับ
เคยทำอะไรที่รู้สึกว่าต้องแบบลงทำโทษอย่างนี้
เป็นบทลงโทษที่คุณอ้อมไม่ค่อยคุ้นเคยก็เลยไม่ทราบเท่าไหร่นะฮะเลยทำไปได้แค่1คำ1คะแนน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทีมกอทำคะแนนไปได้แค่1คะแนนเท่านั้นนะฮะตอนนี้ถึงเวลาของทีมขอแล้วสบายมากเลย
โอ้โห
แซงได้อย่างสบายๆนะฮะ
ครับผม
พร้อมไหมครับถ้าพร้อมเชิญเลยครับ
สู้สู้
นี่คือคู่สามีภรรยา
ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ค่ะเพื่อนกันค่ะ
อ้าว เพื่อนสีกันเพื่อนสีกัน
ซีกัน
ไม่ขับรถมาด้วยกันคนละคัน
เป็นบางครั้งเป็นบางครั้ง
อ๋อขับรถมาด้วยกัน ไม่ใช่สามีภรรยาถึงว่าตอนเปิดรายการมาดูงงๆดูแบบเดินก่อนมึงเดินก่อน
อ่ะตอนนี้เหลืออีก3หมวดครับพี่โอปอจะเลือกหมวดไหนครับ
เอาหลบร้อนดีกว่าค่ะ
หลบร้อน แน่ใจนะครับ
พี่โอปอครับ
ค่ะ
มันยากนะ
ถ้ามันตะคอกฟันศอกใส่มาเลยก็ได้นะฮะเข้าตรงนี้ฮะ
ลองประเดิมคำแรกก่อนครับผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ โอ้โหไม่ชัดตบเข่าฉากแล้วครับ
รู้ยังรู้ยัง
หมดแล้วครับ
ไปเที่ยวทะเลใช่ไหมคะ
หลบร้อนไปเที่ยวทะเล แล้วเวลาเราหลบร้อนอ่ะเราไปไหน
ตากแอร์อยู่บ้านค่ะ
ตากแอร์ เฮียคำตอบว่า
ไปเที่ยวทะเลค่ะ
ไปเที่ยวทะเลเป็นคำตอบที่
สุดยอดพี่โอปอ1คะแนนเสมอละ
ค่ะ
ผมยังงงๆอยู่พี่ไม่ใช่สามีภรรยาใช่ไหมครับเป็นเพื่อนกัน
ค่ะ เพื่อนกันค่ะ
สนิทกันขนาดไหนครับ
สนิทกันจนบางทีก็ถ้าสามี พี่ไม่อยู่ก็นอน
เดี๋ยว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  จะพูดว่าอะไร
ถ้าสามีพี่ไม่อยู่เขาไปไหนก็จะไปเป็นเพื่อนพี่แทนค่ะ
อ๋อ เอาแหละพร้อมสำหรับคำต่อไปนะครับ
ค่ะ
ในหมวดที่คุณเลือกเองหลบร้อนผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
สาดน้ำสงกรานต์ค่ะ
หลบร้อนก็เลยต้องไป
เล่นน้ำ
เล่นน้ำสาดน้ำสงกรานต์เป็นคำตอบที่ อยากถามก่อนว่าเงิน 100,000 บาทได้ไปครับคู่ของคุณจะเอาไปทำอะไรครับ
เอาไปต่อเติมแล้วก็
ต่อเติมอะไร
ต่อเติมร้านค้าค่ะ
ต่อเติมแพะเหรอฮะ
ต่อเติม
ต่อเติมร้านค้าร้านอาหารที่ทำอยู่เพราะว่าตอนนี้ห้องน้ำมันเล็กไปก็ว่าจะเอาตรงเงินตรงนี้ไปติดแอร์ให้ลูกค้าเพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อน
อ๋อ
เดี๋ยวนะติดแอร์ในห้องน้ำเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วกลิ่นมันไม่อบอวนอยู่ข้างในเหรอครับ
คือลูกค้าเขาจะได้มีการแบบการเข้าห้องน้ำของเขาจะได้มีอรรถรสมากขึ้น
ทำไมพี่ไม่ไปเน้นที่รสชาติอาหารร้านพี่ล่ะครับ
คือยังไง
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ผมเพิ่งเคยเจอคนแบบนี้ เพราะฉะนั้นคำนี้ทำไม่ได้นะครับ18 วิธีกับคำสุดท้ายผมขอคำปริศนาครับ อักษรมาครับ
ปล่อยเวลาหมดได้เลยครับพี่โอปอครับ พี่ชัดรู้แล้วนะครับเอาให้เรารู้ก่อนฮะ ปล่อยเวลาหมดได้ปล่อยเวลาหมดได้ไม่ต้องกดฮะ
มั่นใจผมขอคำตอบว่า
นอนตาก แอร์อยู่บ้าน
ทำไมพี่ไม่ไปตากในห้องน้ำล่ะ
อะไรนะคะ
ยังไม่ได้ติดไงเดี๋ยวเอาเงินแสนไปติดถ้าเกิดได้เงินแสน
ใช่
ยืนยันคำตอบว่านอนตากแอร์อยู่บ้านเป็นวิธีหลบร้อนของเรา
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละครับถ้าตอบถูกได้3คะแนนเต็มสำหรับทีมขอไข่นะครับและคำนี้เป็นคำตอบที่
ถูกถูก